มื้อนี้สิหากินน้ำปลาไผ่ลอกมึงก่อนนะพี่น้อง ปลาไผ่ปลายูคาเนาะค่ะเนาะ ออกจากบ้านประมาณกิโลหนึ่งพี่น้อง ก็อาจจะไปถึงกิโล มาถึงป่ามันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบ้านป้าควรมันไก่ป่ามันเนาะค่ะเนาะก็เลยสิลองไอ้หา อันนี้ลองมึงมื้อนี้เป้าไม้ใหม่จ้ะพี่น้อง นี่เครือมัน มื้อนี้มากับลูกสาวมื้อนี้เสี้ยนเขา มาบ่พอเสี้ยนเขาแม่พี่น้อง นี่ ใบมันเนาะค่ะพี่น้องมี ไปเหมือนหลานในภูมิป่าหมู่นี่เนาะค่ะพี่น้อง เอามาลองลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง ไปลองเขาไปเบิ่ง ลองหัวแหลกพี่น้อง ลองหัวแหลก มื้อนี้บ่พอเสี้ยน สิมานบ่น้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ข่อยก็เป็นเสี้ยนเก่าอยู่ดอกว่าข่อยบ่มีแห้งขุด เอามาโซ่เบิ่งหัวแหลกนี่โอ้งามอยู่ตัวนี้ ขาวจูนพูนพี่น้องเอ้ย เครือมันใหญ่ใหญ่ สู่ต่อหอดคำละมือนี่พุ่มนี่เครือเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่มนี่ อยู่กับเงาใหม่มือนี่ หากินกับเงาใหม่
เรียกเครือมันเนี่ย
ได้เสียงอันนี้ ตีตาม
เขาก็ตั้งถึงน้อยใหญ่ทั้งในเนาะ ทางไตพุ่นเนาะ
เอาลุ่นเบิ้งหัวนี่เบิ้ง สิคือบ่นี่อยู่นอกๆ ป้าผ้า ไม่ใช่พร้อม ไผนั่น บ่ปาก ป่วยแล้วเนาะ ไผนอนตีปลาตามๆสิพอเสียแล้วมื้อนี้ ยาวบ่ ยาวบ่งัดเบิ่ง จับเข้าไปข้างหลังจักหน่อย มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้มากับลูกสองคนมาพอมาบ่พอเสียนเขา ก็เลยกลถ่า หาพอข้างหน้า สิได้ทายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเขามางานไปมื้อละ7 โล 8 โลลองเบิ่งปลานี่ ซาเขาซาเฮา มันสิคือเขาซาบ่ เอามาลองมึง โอ้ยหลีอยู่ในขี้ดินพี่น้อง สำนีก็เอาละ โอ้ยมากับลูก พ่อมูแล้วพี่น้องมื้อนี้สิได้รุ่นอยู่ดอกคือ มากับอีตุก เป็นหัวบ่น้อมันๆเด้อพี่น้องเอ้ยสิได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งแหน่ มาลุ่นมันหัวใหญ่ๆกันเด้อพี่น้องเด้อ พ่อหมู่ละมื้อนี้ มื้อนี้พ่อหมู่เขามาอยู่มื้อนี้ ว่าแต่แม่นสิบ่พ่อตัว เสียงยังดอก เครือละหัวสองหัวคนละเคเละมื้อนี้ ไหวไหวไหวว่าซั่นคือบ่ เอาเปิดดินให้ดูหน่อยสิ เปิดดินให้เบิ่งหลุนเบิ่งมันหัวใหญ่ปานใดนี่พอได้ลากออกมานี่บ่นี่ พอได้เอาเสือกผูกแก้ข้อบ่นี่ <laughs> เอาก้นอ่อมโดด เออก้นอ่อมมาหันละ ก้นลงไต่ๆจักหน่อย เนาะอยากก้นเองพี่น้อง <laughs> มาลุ่นเขา มาเก็บภาพบรรยากาศ มันให้พี่น้องๆเบิ่งในมือนี้สิได้ หัวละ7 ขีด 8 ขีดคือเขาว่าบ่พี่น้องนี่ เขากลจังไดเขาจังไดคักได้แน่แท้ เอาซับลงเลิกๆ เอาผักกองก่อนพี่น้องจะข้าวเพื่อสิพอหัว บ่พอหัวจักเทื่ออันเครื่องข่อยหอนมาแล้วนี่ แบตข่อยสิเบิด
โอ้ยมันขาหักแล้วพอมันก็เลยว่าแต่มันใหญ่จังซี่นะ
เอาบุกคนสอทางขางมันก่อนเอาขี้ดินออกก่อนละเนาะ เออจะสิเห็นหัว ข้าแต่มือคนกลพี่น้องเอ้ย เอาใหญ่เติบอยู่พี่น้อง เท่านี้เราได้แต่หัวใหญ่
แต่มันเป็นคือเดียว
เรากลเพื่อเดียวเราวะ เราเพิ่มมา โอ้มีแนวสู้กำลังนำซะพอมีแห้ง <laughs> มาพอหมูแล้วพี่น้องมาพอหมู ว่าแต่สิบ่พอหมูตัวมือนี่
เขาหาขุดบนเป็นแป้นเลยทีนี้
มันบ่เท่านี้
นั่นเด้นั่นได้ซ้ำนั่นว่า
กำลังมา
กำลังมาเถาเอ้ย
ไข่อยู่ไข่อยู่ กำลังมาไข่อยู่
ถ้าสีข้ามมันก็สิเต็มอยู่ว่า
เพื่อสิคำก็สิเต็มว่า ที่บรรษาหาบรรลือได้ มานี่นี่
เต็มอยู่แล้วเขาเนี้ย
ได้มีแต่หมู
แค่เขาได้เขานี่ อันนี้บ่เคย
ได้มือละหลายสิบโลอยู่ได้
แม่น
ป้าสถานที่เท่านั้นแม่นางกลไปตะมวนแต่เบิ่งใบเต็มพุ่มอยู่ยะ
มันบ่มีจริง
เห็นเครือยัง
บ่เห็นจริงจริงมึงเหรอโตนี่จริงหือ
เห็นแต่ใบเนาะ นั่นละกลเขาไปหันละนั่นพุ่มบักไง
นี่
มือนี้มีมาพอหมูมือแรงสิลัดหมูก่อนมันสิมานบ่ อย่าให้เสียมอันตีหัวอันมือกล่องเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวเอานี่เถอะ
อุ้ยเอามาโซ่โซ่โซ่เถาโซ่ในเถา
นั่น นั่นนั่นนั่น
ปาดอีพอยแม่
นี่น้องมัน
อุ้ยกิ่งขูหลูเทิงโพน <laughs> ยางงาม คุณเสียงคนอื่นกันเซลๆอยู่พุ่น มื้อนี้ไล่เจ้าอยู่ดอกมื้อนี้ สิได้พาพี่ๆน้องๆลุ้นคักอยู่ดอกมื้อนี้ สิหมานบ่มื้อนี้
โอ้ ไปหากัน
โอ้ ความใดพี่น้อง แต่สองเครือว่าคืน โอ้ยกดว่าเจียงเตือนอันใดอีก ยังไงคือบักไงแท้โอ้ย
จักแล้ว
โอ้นั่นขึ้นมาล่ะหิวขึ้นมาเบิ่ง
แต่มันค่าคืออันนั้นมันบ่เห็น
เพียงใดคือบ่หิวมาโซ่กล่องมึงน่ะ อ้าว เออคืออยู่พี่น้อง กำลังเคลียร์พื้นที่พี่น้อง มาหลุนน้ำกันว่าหมองนี้มันจะคือบ่ หลายเครืออยู่นี่พุ่มเมือบน้ำนี่คือสิไข่แน่อยู่นะ
มันเสียงหลอก
เสียงเต่าโต ได้คือบ่หัวพุ่มนี่ พอหลุดหลุนละใส่ ดี บ่ถึงมือคน จักหัวล่ะ
สอง
ก็บ่แม่นเซียนปานใดพี่น้อง มือสมัครเล่นพี่น้อง ก็ กำลังเริ่มกำลัง มือสมัครเล่นกำลังหัดกลพี่น้อง ติงจุดดุดคำมึงห่วย คือไปเป็นหัวในเงาอูโหลจังสัน ปาด ใสใสใส พี่น้อง ปาทิโถ นำไปเพิ่ง มันมองนี้บ่ลงของมันลงหัวเลย
ติ้งแข็งอยู่นะ
ลุนมึง อุ้ยกิ่งคอยรวยมา มันหัวฟูมันหัวฟูพี่น้อง กูโลกิลิ ลุนมึงพี่น้องหัวใหญ่ป่ะนะ
มันค่าหักใหม่เนาะ หักไผ่
ใส่จมขึ้นมาเบิ่งคือคักคือแน่แท้ ใส่
ก็ยังว่าหักใหม่
ป้าบ่เป็นหัวใหญ่ปะทูตินะเอามามึง ไม่ได้แปดขีดคือเขาว่าติพี่น้อง
เอ้า
<laughs> เฮ้ยกล่องหาหัวมันบ่พอ ไม่ใช่ได้เปียดขีดคือเขาว่าติพี่น้องแต่บีออกในไปยังเอาบีบี บีขี้ดินเอาเบิ่ง
หักไม้ หักไม้ หักไม้มันหุ่มมันบ่
ปาดหากไฟหากไฟ หุ่มพี่น้อง แต่ว่าก็คืออยู่
โอ้
อุ้ยนานหักกันยังวะ
หักไม้
พังแต่เสียงงัดงัดหานไว้ อุ้ย
บ่มันเชาะ มัน
แกขี้ดินออกแล้วได้ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง ได้โอ้ยเสียมกับบ่เอาหัวมันดอกอ้วนนั่นกล่องไหม ใส่ เอา หัวนั่นดิก้นหัวคูมันมาเบิ่งมันเป็นจังได นี่มันลงข้างล่าง ใส่หัวคู <laughs> คุ้มนี่มันได้หาหัวติ
จัก อยู่หมองใดเลย
นั่นละ เออเป็นไง
ยาวคนละ
นี่ หัวมัน
วงนึงติงมันไปทางใด
คูมันเด้นั่นมันมีคูมันอีกอยู่นั่น
ติงนี่ไปต่างหากเลยนี่ มันขาหยาค่ะแม่ว่าขาหยามันออกเลย
หัวพอโลโล
ออก งามอยู่นี่นะหัวนะ
ว่ากำลังร้อนๆงามพี่น้อง กำลังพอดี กิ่งลงไปคุ้มคืนละ คืออยู่เนาะพี่น้องเนาะ หัวมันมีแต่กลมๆงามๆร้อนๆฮะ
เครื่องนึงคืออยู่ข้างนอกนะข้างนอกนะ อีกเครื่องนึงก็ยังข้างนอกนะ
อุ่นเครื่องนึงปุอยู่
คุณนะ
เออ งามงามงามพี่น้องมีแต่หัวงามงาม มันร่อนเหนียวนุ่มเลยพี่น้องเลยกินแซ่บแซ่บ มันแซงมันนกเขาเอื่นเนาะค่ะพี่น้อง ลักษณะมันเป็นหัวมันสิ เคลื่อนหน่อยๆอย่างสิพี่น้อง อันนี้มันหน่อยๆนี่แล้วก็หัวมันใหญ่ๆ คันอันเพิ่นบ่เป็นหัวน่ะเพิ่นสิลักษณะบัดอันหัวใหญ่ๆ นี่ นี่คันเพิ่นบ่เป็นหัว นี่หัวจุกใหญ่ๆอย่างสิ นี่ เบิ่งหัวเพิ่นนี่ นี่มันเคลื่อนนี่บ่เป็นหัว นี่ ติ่งเพิ่น ส่วนมาก คันมันเป็นหัวคันติ่งขนาดนี้พี่น้อง หัวละ2 ขีด 3 ขีด มันจังสิสมติ่งมันเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิพักกล้อง ทำมาหลุนเอายำแรงเนาะพี่น้องเนาะ ปลากล่องก้นมันแล้วบัดนี้ นำไปไกล โอ้มามา เอ๊ะใส่ หัวละหลอนพี่น้อง มันหัวหลอน เราหลุนหัวนั่นมึง กันเขาไปไกลก็ยันถือดามเสียมพี่น้องนั่งอยู่ไกลๆ เอาหิวขึ้นมึงไงบ่มัน เออเอาพี่น้องเบิ่งพักกล่องก่อนได้พี่น้องมานี่จังสิได้ โอ้ยเต็มตาเต็มตาพี่น้อง ไปงัดบ่ได้มาคักแน่เถอะนี่หึ
โอ้ยงัดน้ำมูนี่ละ
โอ้ย
ปาดที่ถู
เป็นหัวอยู่พอได้กินอยู่
พอได้กินอยู่
เป็นหัวงามดีอยู่
โอ้ยแม่เอ้ย ยะ
พอได้กินอยู่
หัวโคโลเคเลยยะ
เนาะ พอได้กินอยู่บ้านเฮาคันเขาบ่เห็นหน้ามืด
แม่น หากินมืดบ่อยาก
พอได้กินได้ขายละ
บักห้อยก็แห้งหลายแห้ง
เออห้อยก็ยังหลาย
เออ
โอ้ยพี่น้องเห็นขีบก็ยังว่าบักห้อยบักบานบักควรคือหลายแถวว่าซั่น
มืดบ่
เท่านี้ก็ได้มีแต่หัวงามๆคือกัน ตาได้หลายคือกัน
ยังว่าคันบ่
เต็มกระตาพอวอหน่อยคือกันตัวนี้ ตาเขียวหน่อยแล้ว โอ้หัวยาวเนาะ มันแครอท